ท้องพ่อไหนครับ
ตัวนี้ท้อง CY096 ค่ะ
ท้อง CY096 จักเดือนเหรอครับ
ประมาณ7 เดือนค่ะ
ประมาณ 7 เดือนนะครับ มีใบมีหลอดให้บ่ครับ
มีค่ะ
มีใบมีหลอดถ้าลูกออกมาเป็นตัวแม่นี่สามารถจด F2 ได้เนาะน้องจอยเนาะ
เป็น F2 ค่ะ
นี่นะครับบัดนี้แม่นี่รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องค่ะ ตรวจอัลตราซาวด์เครื่องแล้วค่ะ
อัลตราซาวด์แล้วนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้ชุดลูกวัวนะครับพี่น้องครับชุดสวยๆเด้อผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอาอยู่ดีครับหลายตัวนะครับเด้อจังค่อยๆย่างไล่เบิ่งไปที่ละของนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กะอยู่ที่พลอยใสฟาร์มเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นกะเห็ดขอกไม้พร้อมกับมีงัวนะครับพี่น้องครับลูกวัวเล็กๆมาให้พี่ให้น้องได้ ติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับมีหลายตัวเลยครับเอาก่อนอื่นกลับไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของงัวกันนะครับสวัสดีครับน้องจอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเอาขออนุญาตเริ่มจาก F2 ตัวนี้นะครับด้วยเห็นอยู่นี่ F2 ตัวนี้เป็นงัวของไอ้ลูกของพอได้ครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของ KF31 ค่ะ
ลูก KF31 อายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ประมาณ8 เดือนค่ะ8 เดือนเศษ
8 เดือนเศษๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้ส้นสูงกันสิประมาณ130เลยนะครับพี่น้องส้นไทย F2 หมายเลข107นะครับพี่น้องครับนี่แหละกะจิพาพี่พาน้องเบิ้งส่วนหน้านะครับพี่น้องครับเอาทายอยู่ในคอกนี่ครับพี่น้องครับเห็นชัดจังไหนกะ ชัดว่าชัดจังไหนก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกะ เขามาเบิ้งตัวจริงอยู่หน้าคอกครับพี่น้องครับนี่ F2 นะครับพี่น้องครับ ทายาทของ KF31 พี่น้องนี่ นะครับผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับหัวจากเดือนก่อนน้องจอยนี่
ตัวนี้ได้8 เดือนเศษๆค่ะ
ประมาณ8 เดือนเศษๆนะครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
มาเบิ้ง F2 ว่าตัวนี้นี่เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับเครื่องบดก็ถือว่าดำดีอยู่ครับผม เอาตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่89,000จ้า
89นะครับพี่น้องครับ89,000นะครับเด้อใครอยากจะได้เดี๋ยวตัวน้อยๆเอาไว้ก่อนลูก89,000ครับพี่น้องครับนี่แหละ เอา
วนกัน
นี่นะครับพี่น้องครับมันวนกันครับผม89,000ครับ นี่ก็ให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ว่ามันขึ้นในคลิปว่าครับผม89,000เอาตัวน้อยๆ F1 นี่104นี่จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้หาเดือนกว่าค่ะ
หาเดือนกว่าลูกของพอเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก AK520 จ้ะ
SK520 นะครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงกับสิประมาณ120นะครับพี่น้องครับตัวน้อยๆนี่เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วหมายเลข104นะครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นหัวหน่อยทีเครื่องบดนี่ครับพี่น้องครับจัดจ้านมากๆครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ ข้อขาแข้งขาดำๆครับเอาให้เบิ้งไกลๆไปเลยครับพี่น้องนี่แหละตัวน้อยๆแบบนี้คิดว่าราคาคงจะบ่สูงหรอกครับพี่น้องครับ เอาย้ำมาหน่อยๆนี่แหละพี่น้องครับ เอาตัวน้อยน้องจอยว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
อยู่49,000จ้ะ
19นะครับพี่น้องครับ ราคานี่รวมส่งบ่ครับ
กะรวมส่งให้ค่ะถ้าแบบบ่ไกลเกินนะคะ
อ๋ออันนี้รวมส่งให้นะครับพี่น้องครับนี่เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องเด้อ
จ้า
นี่มี F1 F2 ให้ครับคอกนี้ เอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับ ต่อไปไปเบิ่งคอกนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ คอกนี้นะครับพี่น้องครับ ไปดูคอกนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวัวที่ แดงเข้มเลยนะครับพี่น้องครับ ที่นี่เป็นวัว F1 นะครับพี่น้องเอาตัวไอ้103นี่เป็นลูกของพอใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ SK520 ค่ะ
SK520 ตัวนี้แดงเข้มดีนะครับงวดจากเดือนเหรอครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ประมาณ7 เดือนค่ะ
ประมาณ7 เดือนนะครับพี่น้องครับหมายเลข103นะครับเด้อ ดิ ชุดนี้ตัวนี้แดงเข้มแล้วบ่แล้วนะครับพี่น้องครับ เครื่องบดนี่ก็ถือว่าเต็มจัดเลยแหละครับพี่น้องครับข้อขาเต็มๆหน้าดำๆนะครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้แบบนี้ตัวนี้ก็จะ120 127ได้นะครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับพี่น้องนี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้นี่ ส่วนหางครับผม ส่วนหางส่วนท้ายเป็นยังไงนะครับแผ่นหลังนะครับเด้อนี่ ก็พยายามสิให้พี่ให้น้องได้เห็นใกล้ๆแหละครับ ซึ่งว่าชุดนี้แต่ละตัวนี้มีตัวนี้ตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้แดงดีอยู่ครับพี่น้องเอาตัวนี้น้องจอยว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้อยู่59,000จ้ะ
59,000นะครับพี่น้องครับ ซึ่งราคาที่ว่ามานี่ก็ต่อรองได้ทุกตัวนะครับเนาะ ต่อรองได้ทุกตัวเอาน้องจอยฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่ให้น้องนะครับ ครับ
063-734-2326
นี่นะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ผู้ใดอยากจะได้ก็โทรติดต่อไปเลยนะครับพี่น้องเอาต่อไปตัวข้างในครับก็จะลักษณะตัวนั้นกับที่130ได้ละไทยครับผมโดยที่ภาพเบื้องว่าตัว094นี่เป็นลูกของพ่อใดนะครับเป็น F1 คือกัน ตัวนี้เป็นลูกของไอ้พ่อใดครับน้องจอยครับ
เป็นลูกของ CY096 ค่ะ
CY096 นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกกันนี่แหละครับ ลูก CY096 ด้วยพี่น้องเด้อ ตัวนี้จักเดือนละครับนี่
ตัวนี้กะประมาณ7 เดือนกว่าค่ะ
ประมาณ7 เดือนต่อตัวใหญ่ก็ตัวนี้หลายครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ CY096 นะครับพี่น้องนี่ F1 นี่แหละครับส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับนี่เขารุดเราเด้อครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่แหละมักตัวใดก็เทียบเส้กันเอาครับพี่น้องครับตัวหนึงก็โครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้องครับ คอขาแข้งขาดำนะครับตัวนี้ก็ได้ นี่คลิปหูขอบหูนี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้อง สวยๆแบบนี้แหละครับ นี่เด้อ เอาเครื่องบดๆครับพี่น้องชุดลูกวัว ตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
59,000จ้า
ตัวนี้ก็59,000คือกันเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ ใครอยากจะได้ตัวนี้ชอบตัวนี้นะครับพี่น้องครับก็มาเลือกเอาเด้อครับเด้อนี่ โดยเฉพาะตัวแดงๆตัวนี้ครับพี่น้องครับ เอา ต่อไปไปเบิ้งอีกคอกต่อไปทางแดงดีครับเด้อครับพี่น้องครับเอา ผ่านมาแล้ว4ตัวครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ ตัวนี้ก็เป็นงัว F1 คือกันนะครับพี่น้องครับ เป็นวัว F1 เดี๋ยวจะพาเบิ้งมุมนี้ครับพี่น้อง วัว F1 ตัวนี้ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ลูก CY096 ค่ะ
ลูก CY096 นะครับพี่น้องครับตัวนี้ลูก CY096 นี่แหละ แดงดีเครื่องบูดก็เต็มดีนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางนี่นะครับเนาะนี่ นี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้องครับกะทิ พายางเบิ้งครับตัวนี้ส้นสูงกับ425นี่เด้อครับพี่น้องครับเอาเพราะว่าเป็นงวดที่อายุหน่อยๆอยู่ครับพี่น้อง นี่เนาะอยากจะได้แบบนี้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วทายาท CY096 ผู้ใดอยากจะได้มาเอาเด้อครับพี่น้องเด้อเอา นี่จะให้เบิ้งแข้งเบิ้งขาครับพี่น้องครับแข้งขาบดๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับตัวนี้ดีว่าไว้เท่าไหร่ครับน้องจอยครับ
59,000คือกันค่ะ
59,000คือกันนะครับพี่น้องครับ เอามักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นชัดบ่เด้อครับนี่ตัวนี้หางยาวเด้อครับพี่น้องครับ หางยาวนี่ก็หนังใหญ่ๆอยู่ๆหนาๆนี่แหละครับผม เอา มีให้เลือกหลายตัวครับพี่น้องครับนี่แหละ ชอบตัวไหนมีทั้ง F1 F2 นะครับพี่น้องครับนี่ส่วนหน้าตัวนี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ59นะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับไม่มีตำหนิจักตัวนะครับพี่น้องครับเอาต่อไปกะทิมีใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องครับก็จะพาไปดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ส้นสูงนี่135ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องครับตัวนี้เป็นวัว F1 หมายเลข096นะครับพี่น้องครับ แล้วก็คอกนี้ค่อนข้างที่จะสว่างไข่แน่อยู่พี่น้องครับตัวนี้ ปฏิภาพเบื้องตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกวัวของไอ้ของพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ CY096 จ้ะ
ลูก CY096 นะครับจักเดือนละครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ประมาณ ปีเดือนหนึ่งค่ะ
1 ปีกับอีก1 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับปีเดือนหนึ่ง CY096 ครับผม เดี๋ยวจะพาดูทั้งท้ายทั้งนี้พี่น้องนี่ ส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับนี่ดูใกล้ๆไปเลยนะครับเนาะ นี่แหละครับอันนี้ก็ถือว่าเจิมคอกไม้ครับพี่น้องครับนี่ แหละครับส่วนท้ายก็ได้พี่น้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะเห็นชัดอยู่พี่น้องเดี๋ยวที่พาเบิ้งมุมกว้างๆนะครับพี่น้องครับอันนี้ นี่หมายเลข096นะครับเด้อ เอาตัวนี้น้องจอยว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
79,000ค่ะ
79,000นะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่กว่าหมูนะครับพี่น้องครับบรรดาที่ทายมาเมื่อกี้เนาะ เอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ก็ต่อรองเอาครับ 79,000นะครับเนาะ นี่แหละทายยืนก็ได้ส่วนหน้าเป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่ ให้เห็นมุมกว้างเต็มๆตัวนะครับเด้อจริงๆเราสีมันเข้มกว่าในกล้องเด้อพี่น้องครับเอากลับมาเบิ้งตัวจริงเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ้งส่วนหน้าครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องไปมักตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ ยังมีอีกนะครับพี่น้องเด้อ นี่ผู้ใดอยากจะได้แม่ท้องอยู่ถ่ายคลิปมีให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับเป็นงัวท้องเนาะครับเนาะ ต่อไปไปคอกต่อไปครับพี่น้องครับ คอกต่อไปนะครับพี่น้องเด้อ เอา ก็มาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่รับแข้งรับขาใหญ่แล้วก็ นี่นะครับพี่น้องครับแดงดีนะครับเครื่องบดดีนะครับ ตัวนี้งัวตัวลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกของเจมส์บอนด์ค่ะ
ลูกเจมส์บอล007ค่อนข้างที่จะเนื้อหนังหนาด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหนาครับพี่น้องเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเป็นวัว F1 นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งหมายเลขกันนะครับพี่น้องครับเบิ่งทางนี้ก่อน หมายเลข108นะครับเด้อ108นะครับเนาะ นี่แหละเอาเบื้องข้างนี้ครับพี่น้องครับ108ตัวนี้ยืนดีนะครับพี่น้องครับทรงดีได้แหละครับผมใครอยากจะได้ นี่แหละ จิ้มดำๆนี่นะครับพี่น้องครับ เบื้องการยางเบื้องการทกขาไปน้ำนะครับพี่น้อง เอาตัวนี้น้องจอยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
อยู่79,000ค่ะ
79,000นะครับพี่น้องครับ คู่นี้79,000ที่เราแต่ละตัวเนาะ
ค่ะ
เอานี่แหละครับพี่น้องผู้ใดมักแบบไหนเบื้องทรงเอานะครับแล้วถิท้ายให้เห็นทั้งสองตัวครับพี่น้องครับนี่แหละแข้งขาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้แข้งขาดำอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ ส่วนหน้าเอาให้เห็นใกล้ๆชัดๆไปเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละ เอาไฟมักตัวทั้งหลังเอาเห็นชัดๆมุมนี้ครับพี่น้องครับ79,000คือกันนะครับตัวนี้เด้อ นี่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ขาใหญ่นี่ครับพี่น้องครับเนื้อหนังหลายนะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ79,000เช่นกันชอบตัวไหนก็พลอยใสฟาร์มครับพี่น้องครับ เห็นนะครับเดี๋ยววันนี้กับสิพายางออกไปเบื้องโตอยู่ข้างนอกนะครับพี่น้องครับซึ่งเป็นงัวทองนะครับเนาะ เป็นงัวทองแล้วก็เป็นงัวขาวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาพี่พระน้องยางออกไปเบื้องโตอยู่ข้างนอกอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ นี่พี่น้องคู่นี้งามๆทั้งสองตัวเลยครับพี่น้องครับ อันนี้แหละครับพี่น้องครับเห็นแม่หนึ่งอยู่ข้างนอกนี่ตัวนี้เป็นงัวแม่ขาวแล้วก็เป็นงัวทองนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับเนาะสำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวทองนะครับซึ่งเป็นวัวขาว นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้ PSF ตัวนี้เป็น F1 เลยนะครับพี่น้องครับ PSF 111นะครับตองหนึ่งครับพี่น้องครับตัวนี้
บ่ค่ะเบอร์11
เบอร์11ติ
แม่นค่ะอันขอท่าผิด
โอ้นี่เบอร์11นะครับพี่น้องครับ
<laughs> ค่ะเบอร์ 11ซื่อ
PSF 11นะครับพี่น้องครับเป็นวัว F1 นะครับเนาะเอาตัวนี้ทรงใหญ่แล้วก็พ่วงหางยาวใหญ่ลากดินนะครับพี่น้องครับเอาน้องจอยครับตัวนี้เห็นว่าเป็นงัวทองเนาะ ท้องที่ใดครับตัวนี้
ตัวนี้3ในท้องค่ะ
ตัวที่3ในท้องนะครับเนาะเอาออกไปเดินเดินให้พี่น้องได้บ่เดี๋ยวสิพาเบิ่งแก่งๆคักๆครับพี่น้องครับแล้วก็สิมาตอบข้อสงสัยเนาะสำหรับผู้ใดที่
ได้ค่ะ
งัวจังสี่มีเขาแบบนี้จด F จดหยังได้บ่ครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิพามาถามกันในคลิปนี้เนาะ อันนี้เป็นวัวท้องที่3นะครับพี่น้องครับ นี่ตัวใหญ่เอาเทียบกับน้องจอยน้องจอยสูงเท่าไหร่ครับ
สูง160 162ค่ะ
162ไทยกันตัวนี้กับว่าถึง160กันทีเดียวหน่อยครับพี่น้องครับสำหรับวัวตัวนี้เด้อ นี่เอาเบิ้งเอาหางก้อนกันเลยครับพี่น้องครับเป็นวัวตัวใหญ่ท้องที่3เนาะ ตัวนี้ท้อง พอไหนครับ
ตัวนี้ท้อง CY096 ค่ะ
ท้อง CY096 จักเดือนเหรอครับ
ประมาณ7 เดือนค่ะ
ประมาณ7 เดือนนะครับมีใบมีหลอดไหบ่ครับ
มีค่ะ
มีใบมีหลอดถ้าลูกออกมาเป็นตัวแม่นี่สามารถจด F2 ได้เนาะน้องจอยเนาะ
เป็น F2 ค่ะ
นี่นะครับบัดนี้แม่นี่รับประกันท้องเนาะ
รับประกันท้องค่ะตรวจอัลตราซาวด์เครื่องแล้วค่ะ
อัตราซาวแล้วนะครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แมนค่ะ ตัวนี้เปิดไว้89,000ค่ะ
89,000นะครับพี่น้องแม่ใหญ่นะครับเด้อตัวนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับแม่ใหญ่ๆแบบนี้ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บอจ้า
บ่มีนะครับแล้วก็เป็นงัวที่เชื่องนะครับพี่น้องครับ
เชื่องค่ะเชื่อง
เดี๋ยวจะเบิ้งส่วนท้ายนี่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับส่วนท้ายใหญ่ๆแบบนี้แหละครับ นี่นะครับเด้อนี่หางใหญ่ๆนะครับเด้อ บัดนี้น้องจอยครับถามเนี่ย หลายๆคนนี่เพิ่นบอกว่าได้ลูกออกมาคันเป็นตัวแม่นี่จด F2 ได้อยู่บ่ แม่เป็น F1 F2 ได้อยู่บ่ อันนี้
ค่ะก็ออกมากับลูกก็ส่งจุด F2 เลยค่ะ
เพราะว่ามีใบมีหลอดผสมอยู่เนาะ
จ้า แมนค่ะมีใบมีหลอดผสมให้ก็สามารถจด F2 ได้เลย
ครับบัดนี้ในส่วนของตัวแม่นี่การจด F1 นี่เขาบ่จำเป็นต้องว่ามีลูกพ่อลูกแม่นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็สามารถจดได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับบางคนว่ามันจดได้บ่ F1 นี่ก็คือจดได้นะครับพี่น้องบ่มีใบบ่มีหลอดก็สามารถจดได้แต่ว่าลูกตัวนี้เพิ่นมีใบมีหลอดอยู่ก็สามารถจดเป็นลูก F1 F2 ได้นะครับ
จ้า
แล้วก็ในส่วนของใบหลอดผสมคือทางสมาคมนี่จะเก็บไว้เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็สิส่งมาให้เฉพาะใบ F นะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าถ้าบ่มีใบบ่มีหลอดผสมก็เฮ็ด F2 บ่ได้
นี่แหละครับ
จ้าแต่อันนี้เขาก็มีให้ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องเด้อหลายๆคนอาจจะจริงๆเราอาจต้องศึกษาไปหลายๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับพี่น้องครับ นี่อันนี้หมายเลข11นะครับ PSF 89,000ตัวเนาะ สถานะรับประกันท้อง
จ้า
CY096 นะครับพี่น้องครับเอา ต่อไปนี่ของคอกพลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องครับก็จะเห็น งัวทีมาไทยกับอยู่ทางคอกนี่คอกไม้แหละครับซึ่งเฮ็ดไม้นะครับพี่น้องครับตรงนี้นะครับเด้อ นี่แหละก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนากันไปเลยแหละครับพี่น้องครับ นี่ ก็เฮ็ดติดเทียนเลยแหละครับพี่น้องครับเอาจังใดคลิปนี้ก็ ขอจบขอพ่อไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณน้องจอยจากพลอยใสฟาร์มนะครับพี่น้องเด้อก็มักตัวใดชอบตัวใดก็มาเลือกเอาครับก็ขอสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชร บัวเพชร อาหารวัวโปรตีนสูง น้ำนมดี มีคุณภาพ วัวอ้วน อาหารปลอดยูเรีย ต้องบัวเพชร สูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนม โคเนื้อ โคขุน โคสวยงาม โคแม่พันธุ์ โคพ่อพันธุ์ โครุ่น โคอุ้มท้อง และโคนม สนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง